ข้อที่หกนะครับชุดที่ยี่สิบสองเขาบอกว่า ใส่ผงแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์จำนวน x โมลลงในน้ำสองร้อยลูกบาศก์เซนจากนั้นวัดความเข้มข้นของสารละลายแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ได้ y โมลาร์ให้พิจารณาข้อความกขคแล้วข้อใดกล่าวถูกต้อง อันดับแรกเลยนะครับแมกนีเซียมจำนวน x โมลเนี่ยครับ มันละลายในน้ำมันมันมันไม่ละลายน้ำถูกไหมแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ยมันไม่ละลายน้ำมันมีค่า เค เอส พี เราก็ต้องเขียนก่อน อ่ะแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ เป็น solid นะครับ กลายเป็นแมกนีเซียมสองบวก aqueous บวกกับสองไฮดรอกไซด์ประจุลบแล้วก็ aqueous ตามนี้นี่คือสมดุลที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวเนี้ย x โมลในน้ำสองร้อยลูกบาศก์เซน ความข้นอ่ะเขียนก่อนเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงแล้วก็สมดุล solid เราไม่ใช้คิดถูกไหมครับ อ่ะเขาบอกว่าความข้นของ y ของแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์คือของตัวเนี้ย ที่ละลายออกมาเป็น y โมลาร์ ถ้าอันนี้ละลายออกมา ลบ y หน่วยเอ่อในนี้หน่วยอะไรดีครับ หน่วยเป็นโมลาร์เนาะเป็นโมต่อลิตร อันนี้ก็ต้องบวก y บวก สอง y ถูกไหมครับหนึ่งต่อสองอย่างนี้นะ และสุดท้ายเนี่ยเหลือเท่าไหร่แต่อันนี้เราไม่ได้คิดนะเริ่มต้นเราไม่ได้คิดเราสมมุติได้ไหมว่าว่ามี ว่ามีอยู่กี่โมลดีครับตัวนี้ กี่โมลล่ะตรงเนี้ย y โมลาร์ เท่ากับกี่โมล ทำได้ไหมทำได้เนาะก็คือคูณลิตรเข้าไปก็เป็นโมลละ ระบบข้อนี้สองร้อยลูกบาศก์เซนก็คือคูณเข้าไปด้วย ศูนย์จุดสอง y เนี่ยครับหน่วยจะเป็น โมลละ แปลว่า ตอนแรก x โมลเนี่ยครับ ละลายออกไป ละลายไปได้ เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสอง y ถูกไหมครับ งั้นของแข็งในระบบต้องเหลือเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสอง y เอ่อ x ลบ ศูนย์จุดสอง y ครับ ไม่ใช่ห้า x ลบ y นะต้องเหลือ x ลบ ศูนย์จุดสอง y นะข้อหนึ่งผิด นะครับ ถัดมาค่า เค เอส พี ของแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์เท่ากับเท่านี้อ่ะคิดค่า K ครับสมดุลก็ต้องตรงนี้ไม่คิดอยู่แล้วไม่ต้องใส่ นี่ก็เป็น y กับ สอง y เวลาคิดค่า เค เอส พี ก็ต้องเท่ากับ y คูณด้วย สอง y ทั้งหมดกำลังสองถูกไหมต้องกลายเป็น สี่ y กำลังสาม ก็ถูกครับข้อนี้นะเพราะมันมีเลขดุลเป็นเลขสองต้องยกกำลังให้มันด้วยนะครับหน่วยของค่า เค เอส พี คือโมลต่อลิตรกำลังสอง อันนี้เป็นโมลต่อลิตรอันนี้เป็นโมลต่อลิตรถูกไหมครับโมลต่อลิตรโมลต่อลิตรแต่มันกำลังสองงั้นต้องเป็นกำลังอะไรครับ โมลต่อลิตรทั้งหมดสามครั้งอ่ะต้องเป็นกำลังสามงั้นข้อที่ถูกก็คือข้อ ขอเท่านั้นครับตอบช้อยที่สี่